พอพอแล้ว ครับเอาแล้วเอาจริงพอ
อ่าเห็นเลยนะครับ
อ่ะพร้อมนะครับอ่ะเงียบก่อนเดี๋ยวพอเพลงขึ้นแล้วปรบมือนะครับ โอเคสักครู่ครับ
สี่สามสอง
เธอดูดีเวลามองคอยยิ่งเธอลอยยิ่งชอบแบบนี้ แต่ได้เรียนเสียงอ่อนหวาน ช่างกระชับช่างน่ารักดี อยากบอกว่าฉันโชคดีแค่ไหน ที่มีเธอมาคอยเซ้าซี้ หากฉันทำอะไรกับใจ ขออภัย มันแก้ไม่หายสักที เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชืดไม่จาง โลกไม่ อ้างว้างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเหวี่ยงก็รักเธอมาเป็นไฟ ไม่ทำให้เหงาหัวใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนแม้ว่าเธอจะบ่น ฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ที่เหวี่ยงก็รักที่เธอยังเอ็นดู อยากให้รู้ว่าเธอมาแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธออยู่เลยไม่อยากเถียงอะไรไป ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยง เลยไม่อยากเถียงอะไรไป
เออผมรู้สึกว่าผมขาวมากเลย
โอ้
เหงื่อมาแล้ว
ห้าสี่สามสองกรี๊ดกร๊าดปรบมือขอดังกว่านี้อีกนิด
การอีกครั้ง โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ การตอนนี้ยังหล่อ คมคมเฮ้ยนี่เก็บเก็บจัดหนักจัดหนัก เลยอยู่นั่นเนอร์ แข็งแรง เดินตอนนี้ ไม่ครับ นี่ แรงเกินนะ ไม่ใช่แต่ว่าคีบนิดนึงความคมแข็งแต่ว่าหน้าคอเป็นอย่างนั้นไงมันเป็นอย่างนี้เลยไม่เหมือน
โอเคครับห้าสี่สามสองปรบมือพร้อมครับพี่จำ
การอย่าลืมนะฉันไม่เคยจะเบื่อคมๆนะ
โอเคครับพี่จำครับ
ฉันไม่เคยจะเบื่อ
ใช่ครับ ใช่ พร้อมนะครับ
ยืนตรงๆกันด้วยครับเฮ้ยไม่ตรงอ่ะ การตกฝานิดนึงเต้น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 
เหี่ยวเราไม่ตรง เหี่ยวยืน สามสอง
เธอดูดีเวลามองคอยยิ่งใจลอยยิ่งชอบแบบนี้ แต่ไม่มีก็เสียว่า ฉันไม่ชอบฉันน่ารักดี บอกให้ฉันโชคดีแค่ไหน ที่มีเธอ มาคอยเซ้าซี้ อาจชอบทำอะไรกับใจ ขออภัย มันแก้ไม่หายสักที เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชื่นไม่จาง โลกไม่ อ้างว้างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเหวี่ยงก็รักกับเธอ ทำให้เหงาใจได้สักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อแม้ว่าเธอจะบ่น ฉันนั้นก็แค่คนที่ไม่เอาไหน จะเหวี่ยงก็รักเธอยังอยู่ อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน เธอน่ารักไม่ได้ที่จะเหวี่ยงไป เถียงอะไรไป เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยง และไม่อยากเถียงอะไรไป
มันเหมือนไปเร็วกว่าจังหวะนิดนึงมันกลายเป็นเหมือนแบบ มันปะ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  ให้รู้
เปียกแขกรับเชิญแล้ว เดี๋ยวติดทิชชู่ก็ได้ครับ ขอคนช่วยปิดไวเลสคนนึงฮะ ขอถอดเสื้อหน่อย เกลียดจริงเลย
ไปเนาะ
แล้วผมอาจจะตอบอยู่คำถามอื่นที่เขาถาม
ตรงนี้เนี่ยสวัสดีครับน้องกันครับผมสวัสดีครับนี่แฟนคลับมากันเพียบเลยเหนียวแน่นกันเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ครับผม
นะครับเมื่อกี้นี้คือเพลงเหวี่ยงก็รัก
ใช่ครับ
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของกันเลย
ใช่ครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เต้นน่าดูเลยเพลงนี้
เป็นเพลงที่มีการเต้นแบบจริงๆจังๆครั้งแรกเลยครับ
เออเป็นยังไงหมายความว่าไงครับหญิงเหวี่ยงก็ยังรักอยู่อย่างนี้เหรอ
คือหมายถึงว่าเพลงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพลงช้าแบบอกหักถูกผู้หญิงหักอกมาเยอะแล้วเพลงนี้ขออยู่เหวี่ยงผู้หญิงบ้างเออ
ครับ อ่า นี่
ขอเป็นฝ่ายที่แบบไม่ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขออยู่
หมายถึงว่าเรา
มันหลายๆแง่หลายๆง่ามนะ
ประมาณว่าคือขอแบบ เจ้าชู้แอบเจ้าชู้บ้าง
อ๋อ
แอบนอกใจบ้างนิดนึงแต่ว่าที่ทำเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยากทำเพื่อให้เขาเหวี่ยงใส่เรา
เออ อื
ให้เขาแบบเวลาที่เขาหน้าบึ้งๆหน้าบูดๆเบี้ยวๆเนี่ยเขาน่ารักดีนะ
ม ให้มันดูน่ารัก
ใช่
แบบพ่อแง่แม่งอนสนุกสนานกันไปแล้วแบบไหนมันถูกใจเรามากกว่ากันระหว่างแบบอกหักกับแบบเนี้ยสนุกสนานแบบน่ารักน่ารัก
อ่า ถูกต้องครับถูกต้อง ครับผมถูกใจทุกแบบนะครับ
ทุกแบบเลยเหรอ
ครับผมแบบเหวี่ยงก็น่ารักดีครับแบบอกหักก็ทุกคนก็ชอบดีเพราะว่าสะใจที่ผมแบบ
อ่า โดน โดนเขาทำ
ใช่ครับ
นะไหนๆเนี่ยนะครับผมมีเพลงแล้วก็มีท่าเต้นอ่าสนุกสนานขนาดนี้แล้วไหนสอนสอนสอนแฟนคลับนิดนึงได้ไหม
ครับ โอ้ย วันนี้ผม
อ่า แล้วแบบแฟนคลับเต้นกันได้หรือยัง มีใครมีใครเต้นได้มาขึ้นมา ยังไงเนี่ยยังไงบอกให้ขึ้นมาไม่ขึ้น
ใครขึ้นได้ให้ กอด สอนพี่แบบ
ตอนนี้เหรอ
ง่ายๆเลยครับ
ยังไงครับ
ท่าเหวี่ยงก่อนนะครับ
ถ้าเหวี่ยงอ่ะเดี๋ยวแฟนคลับทำตามด้วยนะอ่า
ท่าเหวี่ยงนะครับ เหวี่ยง
โอ้โห
คือมือขวาไปพร้อมกับขาขวาครับเขาคำว่าเหวี่ยงครับ
นะครับ อ่า
นะ เหวี่ยง
จะเหวี่ยงอย่างนี้เลย
อ่าถูกต้องครับเหวี่ยงครับ
โอ้โหพี่ไปเล่นขว้างจับดีกว่าไหม
นะครับแล้วท่าต่อไปนะครับอันนี้ใช้ใช้เอวนิดนึง
อ่า ใช้เอวด้วย
ใช่ครับใช้เอว
ต้องใช้เอวด้วย
ใช้เอวด้วยครับ
ยังไงครับ
เหวี่ยงก็รัก
โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปดูคอนเสิร์ตนี้ต้องเต้นท่านี้กันให้ได้
ครับ
นะครับโอเคเอาละครับนั่นคือเหวี่ยงก็รักนั่นเองล่าสุดเลยและอย่างที่บอกกันไว้นะครับผมว่าตอนนี้กันกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองครั้งแรก
ครับผม
นายแน่นมากอ่ะ
ตื่นเต้นมากครับ
มาอยู่วงการสองปีมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองแล้วอ่ะ โอ้และอย่างนี้เพื่อนๆพี่ๆเขาแบบ
ครับ
ไม่เคืองเหรอ
นี่ครับก็โดนเขาเหวี่ยงกันมาทั้งบริษัท
มีไหม อ๋อ เขาก็เหวี่ยงกันแหละ
tie-in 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 นิดนึงนะครับก็จริงๆ
แต่แต่เหวี่ยงไงก็รักนะ
พี่ๆเขาก็โอเคครับเขาก็โอเคแล้วก็เราก็ดีใจกันด้วยที่ได้มี คอนเสิร์ตของตัวเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นความฝันของศิลปินทุกคนครับแล้วก็ดีใจมากตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกแล้วก็เร็วมากๆครับปีครึ่งเองฮะที่ทำงานมา
นี่แหละ นี่ไงหลายๆคนก็มองมีกระแสออกมาว่าโอ้โหดูข้ามหน้าข้ามตาเลยเนี่ย นะ
ครับ ทำหน้าทำตาไงครับ
เห็นเพื่อนพี่เขาเข้ามากันแล้วคอนเสิร์ตใหญ่เลย
อ๋อ มันเป็นที่โอกาสมากกว่าครับผมผมเชื่อว่าโอกาสแต่ละคนเหมาะกับตรงไหนมากกว่าอย่าง
อ๋อ อืม
อย่างแบบ พี่โน่ตอนแรกข้ามหน้าข้ามตาผมไป
อยู่ที่จังหวะ
อยู่ที่จังหวะ
แต่โอกาส
ใช่ครับออกมาจากบ้านปุ๊บนะฮะละครเวทีของเนื้อมังกรมาเลย
อ๋อ อ่า
ข้ามหน้าข้ามตาแบบไปใหญ่
นี่ตาเราบ้างนะ
ครับ อ่าก็ตอนนี้ก็ ถึงตากับผม
มีคอนเสิร์ตใหญ่
แซวเล่นนะครับพี่โน่
นะครับเออเห็นเขาบอกว่ากันนี่เป็นลูกรักคนใหม่ของพี่บอย อืม
ใช้คำว่าลูกรักเลยครับผมคิดว่าพี่บอยมีลูกรักเยอะครับเพราะว่าพี่บอยให้โอกาสกับคนที่มีความสามารถแล้วก็แล้วก็มี
เออ อืม ครับ
timing ที่เหมาะกับงานตรงนั้นนะครับมีมีความสามารถแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับกับงานแต่ละอย่างอยู่แล้วนะครับอย่างอย่างตัวอย่างที่ที่พี่โตโน่นะครับว่าออกมาจากบ้านปุ๊บก็มีละครเวทีนะครับผมรวมรวมถึงมีตอนนี้มีหนังมีละครหลายเรื่องที่ทุกท่านกำลังติดตามติดตามชมอยู่
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
รวมถึงกันด้วยก็มีบทบาทที่ไม่คิดว่าจะได้เล่นอย่างรินครับซึ่งเป็นบทบาทที่ได้รับมาในละครเรือนแพครับ
อืม ครับ
ก็โตมากๆเหมือนกันครับเป็นนักร้องลูกกรุงนะฮะร้องเพลงเก่าๆอย่าง
ฮะ
เพลงที่เป็นตำนานของคุณอาชริน
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจครับแล้วก็แล้วก็ขอบคุณกับโอกาสต่างๆที่พี่บอยให้กันมานะครับ
อืม มันเหมือนกับว่าใครมีความสามารถด้านไหนและทำได้อย่างดีนะครับพี่บอยก็จะเปิดโอกาสนะครับผมแล้วก็ช่วยผลักดันนะครับผมให้ได้เกิดในโอกาสนั้นๆทีนี้นะครับและโอกาสนี้เนี่ยนะครับมาถึงกันก็คือการได้มีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองแต่ไม่น่าเชื่อครับผมคุณผู้ชมครับว่าสร้างปรากฏการณ์ที่แบบสุดยอดเลยเพราะว่าบัตรรอบแรกเนี่ยนะครับหมดเรียบร้อยแล้วนี่พักครับ
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
เช็ดหน่อย ถ้าการถอดต้องมีคนถอดเป็นเพื่อนกัน เลือกมาคนหนึ่ง
เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว มาโอเค
เข้าสองคน
โอเคครับ
ห้าสี่สามสอง
อ่าเหมือนอย่างน้องการตอนนี้ได้รับโอกาสในการมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับสร้างปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อมาก
ครับผม ครับ
เพราะว่าบัตรรอบแรกเนี่ยนะครับเต็มหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
จนต้องเปิดรอบที่สองแล้ว ที่ตบมือเพราะว่าเป็นเจ้าของบัตรกันแล้ว เก็บไว้ให้ดีๆนะ
ก็ ดีใจที่ขอบคุณแฟนๆของคุณอาชลินที่มาดูกันเยอะมาก เอาเล่น
อ๋อไม่แขกไม่แขกรับเชิญคุณอาชลิน
รับเชิญ คือต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่เป็นแฟนๆของกันนะครับที่ให้การตอบรับดีมากๆกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของกันนะครับรวมถึงแฟนๆของแขกรับเชิญทั้งหกท่านด้วยนะครับทั้งคุณอาชรินครับทั้งน้องเปานะฮะ
อืม อืม ครับ
พี่โตโน่
โอ้โห
เดอะสตาร์ริกเดอะสตาร์พี่สนแล้วก็น้องแล้วก็มัดหมี่จากละครเวทีสี่แผ่นดินครับ
โอ้โห เออ มันมี นี่อันนี้คือแขกรับเชิญที่จะมากันเพียบโอ้โห
ใช่ครับ
ล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสนมากๆเลยนะฮะ
แน่นอนครับ
แล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนจะมี part ของใครอะไรยังไงบ้างครับผม
แน่นอนครับว่ารูปแบบเนี่ยเป็นความวาไรตี้ครับที่มีความหลากหลายทั้งบทเพลงต่างๆนะครับรวมถึง
เป็นวาไรตี้ อืม
ความหลากหลายใน แขกรับเชิญซึ่งหกท่านเนี่ยหกสไตล์หกแบบซึ่งเต็มเต็มที่ทุกแบบแล้วก็แล้วก็บทเพลงนะครับผมทุกแนวจริงๆ
ครับ อืม ครับ
ทั้งป๊อปช้าๆที่ทุกคนเคยได้ฟังกันนะครับรวมถึง
อ่า
ป๊อปแดนซ์ซึ่งแดนซ์กระจายขาดใจแน่นอน
ป๊อปแดน
แล้วก็ป๊อปไม่ใช่ป๊อปสิลูกกรุงครับซึ้งๆนะครับผมกับการร้องเพลงที่ผมไม่รู้จะร้องได้หรือเปล่า
ลูกกรุง อะไรฮะ
กับคุณอาชลินเนี่ยแหละครับผมไม่รู้ผมจะขึ้นไปร้องเพลงหรือขึ้นไปร้องไห้ดีครับ กันครับคือแบบผมภูมิใจมากที่คุณอาให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของกันนะครับแล้วก็
เนาะ อ่า อืม
เพลงลูกทุ่งด้วยเรียกได้ว่าดูได้ตั้งแต่ไฮโซโลโซ
อืม ยัน
คนเด็กยันคนชรา
ยัน เอาแฟนคลับฟังปุ๊บเนี่ยเริ่มวิเคราะห์เอ๊ะแล้วฉันอยู่วัยไหน ฉันกำลังอยู่ช่วงไหนของชีวิตเออนี่ครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับคุณอาชรินหรือเปล่าครับผม
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเป็นไงบ้าง
เออตอนนี้ยังไม่เจอท่านครับแต่ว่าแต่ว่า
ยังไม่เจอเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะได้
ใช่ได้มีโอกาสติดตามผลงานแล้วก็นำเพลงคุณอามาร้องด้วย
นะครับแสดงว่าก็จะได้มีโอกาสการเอ่อได้เห็นการร้องเพลงลูกกรุงลูกทุ่งที่เราถนัดด้วยหรือเปล่าเอ่ย
แน่นอนครับผมแน่นอนครับ
อ่างั้นวันนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ
เพราะ เอายัง
เอาแหละนะครับ
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ่ยหลัง คร่ำครวญ ถ้อยคำ นี้ จะชวน ใจ พี่หวนครวญครั่ง อะไร
และผู้ที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำล่าสุด
อย่า ไม่ใช่ครับ เป็นความวาไรตี้โชว์ sample นิดๆให้ฟังเฉยๆครับ
เอาไว้เลย นี่แต่ว่าจะได้ไปฟังแบบเต็มๆอีกครั้งแน่นอนในคอนเสิร์ตนี้ฟิตร่างกายพร้อมขนาดไหนครับตอนนี้
แน่นอนครับ ตอนนี้ครับผมก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเปอร์เซ็นต์ในการฝึกซ้อมทั้งซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นนะครับแล้วก็ พยายามทำให้ตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอนะครับเพราะว่าเรามีงานทุกวันทั้งซ้อมคอนเสิร์ตด้วยซ้อมละครเวทีด้วยก็ก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงสม่ำเสมอ
อ่า ครับ ครับ นี่นะครับวันไหนที่ไหนยังไงครับถึงไหนถึงกันนี่คือชื่อคอนเสิร์ต
ครับผม คอนเสิร์ต ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะครับผมจะแสดงสองรอบครับ
ครับ ครับ
วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับที่พารากอนฮอลล์ครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมใครที่ยังไม่จับจองบัตรครับรอบสองยังยังเปิดอยู่นะครับสามารถจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
อ่า นะครับเชื่อว่าแฟนๆทุกๆคนไปให้กำลังใจแน่นอนกับถึงไหนถึงกันวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับน้องกันเดอะสตาร์ครับผม
ขอบคุณครับ
เลยครับผมสวัสดีครับ
พี่ขอคิวเอง ฟ้าเขา
เปลี่ยน
เอกเอกบอกนะครับสีฟ้า
ครับ
สีสีดีกว่า
ครับ
ขอบคุณครับกัน
ขอบคุณครับ ได้ป่ะขาวขาวจ้าขาวขาวป่ะ อ่ะได้ได้
ขอบคุณครับ จริงป่ะ ครับ
พี่โอเคครับเอกพร้อมนะพี่
เดี๋ยวกลับเมื่อไหร่ครับ
สี่สามสอง
เดินทางดีๆนะครับ
พี่ต้องเรียกพี่ ถ่ายเดียวนะคะพี่จะให้ถ่ายเป็นรวมหมดเลยนะมันถึงการไปซ้อมต่อนะคะ รูปหมูนะคะรูปเดียวนะคะ รูปหมูรูปจ๋าไม่เอา เอา
มันจะมีอะไร มีอะไรเหรอ ที่นี่เหรอ มีด้วยเหรอ ต้องมาเป็นกำลังใจ